สิทธิประโยชน์พิเศษที่ไม่เหมือนใคร เมื่อผ่อนรถมอเตอร์ไซค์กับ Summit Capital Leasing วันนี้ ทั้งประกันรถหายและอุบัติเหตุส่วนบุคคล คุ้มครองสูงสุด 200,000 บาท บริการช่วยเหลือบนท้องถนน 24 ชั่วโมง และเบอร์ call center พิเศษ เอกสิทธิ์เฉพาะลูกค้า Summit Capital Leasing เท่านั้น เงื่อนไขและระยะเวลาของโปรโมชั่นเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด
ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Lambretta ในงาน Motor Expo 2023 ซึ่งในปีนี้ Lambretta ได้มีการเปิดตัว X200 และเปิดให้จับจองอย่างเป็นทางการ ตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายน พศ 2566 ซึ่งได้รับความสนใจจากแฟนคลับเป็นจำนวนมาก เพราะว่า X200 นั้นมีราคาค่าตัวที่ย่อมเยาเพียง 134,900 บาท ถูกกว่ารุ่นพี่อย่าง X300 ถึง 20,000 บาท และใครที่จับจองผ่านออนไลน์ของเว็บไซต์ lambretta.co.th ก็จะมี voucher 5,000 บาท สามารถนำไปหักราคารถได้ เหลือเพียง 129,900 บาท มี 6 สีให้เลือกครับ ประกอบไปด้วยสีชมพู สีฟ้า สีเหลือง สีขาว สีเทา และสีดำ ซึ่งการเปิดตัว X200 ในครั้งนี้เป็นการเสริมตลาดให้กับ X300 เพื่อท้าชนกับ Vespa Sprint S150 iGet ABS รุ่นที่ขายดีที่สุดของ Vespa ในขณะนี้ โดย Lambretta นั้นวางแผนตีกระหนาบ ทั้งตีบนและตีล่าง มุ่งหวังเอาชนะ Vespa ให้ได้ใน 3-5 ปีข้างหน้าสำหรับตัวเลขการจับจองของ Lambretta ในงาน Motor Expo ครั้งนี้ ช่วง 5 วันแรกของการจัดงาน ตั้งแต่วันที่ 29 พฤศจิกายน รอบสื่อมวลชน ถึงวันอาทิตย์ที่ 3 ธันวาคม ผลก็ปรากฏว่า Lambretta นั้นมีตัวเลขการจองที่สูงถึง 196 คัน อยู่อันดับที่ 2 รองจาก Yamaha จากการสอบถามเจ้าหน้าที่ของ Lambretta ในบูธ Motor Expo ครั้งนี้ บอกว่า X200 นั้นมีตัวเลขการจองที่ใกล้เคียงกับ X300 โดยมีเหตุผลของการซื้อตรงกับที่ได้มีการคาดหมายกันเอาไว้ หลายคนมองว่าเครื่องยนต์ 300 ซีซีอาจจะใหญ่เกินไป และกินน้ำมันมากเกินไป ก็เลยสนใจจอง X200 ที่มีราคาย่อมเยาวกว่า ส่วนคนที่จอง X300 ชัดเจนครับว่าต้องการเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ 300 ซีซีที่มีพละกำลังที่สูงกว่า X200 ดังนั้น X200 จึงเข้ามาเติมเต็มให้กับ X300 มากยิ่งขึ้น โดยมีเป้าหมายที่ต้องการท้าชนกับ Vespa Sprint S150 iGet ABS ที่มีราคาอยู่ที่ 139,900 บาท คุณผู้ชมหลายท่านคงยังไม่ทราบกันครับว่า Sprint S150 นั้นคือรุ่นที่ขายดีที่สุดของ Vespa ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา จึงไม่ต้องแปลกใจครับว่า การวางแผนด้านราคาของ Lambretta X200 และ X300 ตีกระหนาบบนล่าง เพื่อต้องการเอาชนะ Vespa ให้ได้ นับเป็นกลยุทธ์ในการวางแผนที่น่าสนใจเป็นอย่างมากครับ เพราะว่า Lambretta นั้นมีรุ่นที่น้อยกว่า แต่เน้นการเจาะเข้าสู่หัวใจของ Vespa ดูตามรูปการแล้ว ปีหน้าก็คือพศ 2567 ยอดขายของ Vespa จะตกต่ำลงอย่างมากมายทีเดียว เพราะว่าปีนี้ดูเหมือนว่ายอดขายของ Vespa จะปรับตัวลดลงมากกว่า 10%ในขณะที่ Lambretta นั้นยอดขายปรับตัวสูงขึ้นกว่า 2 เท่าตัวก็คือบวกเพิ่มขึ้น100 กว่าเปอร์เซ็นต์ ถ้าสถานการณ์ยังเป็นอย่างนี้ต่อไปอีกประมาณ 3 ปีข้างหน้า ก็ไม่แน่ครับว่ายอดขายของ Lambretta อาจจะแซงหน้า Vespa ก็ได้ โจทย์ใหญ่ของ Vespa ในเวลานี้ก็คือตัวสินค้าครับ เสียเปรียบทั้งเรื่องของเครื่องยนต์ที่มีขนาดเล็กกว่า ออปชั่นที่น้อยกว่า และมีราคาที่แพงกว่า ถ้าใครต้องการความคุ้มค่า ทุกคนจะมองไปที่ Lambretta ในเวลานี้ แต่อย่างไรก็ตาม Vespa มีจุดแข็งก็คือเรื่องของแบรนด์ ถ้าพูดถึงสกูตเตอร์แบบโมเดิร์นคลาสสิกทุกคนมองว่า Vespa คืออันดับที่ 1 ซึ่งมีการทำตลาดในเมืองไทยมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แม้ว่าจะมีการยกเลิกการขายไปบางช่วง แต่ว่าในช่วง 13 ปีที่ผ่านมา Vespa ถือว่าทำได้ดีทีเดียวครับ อย่างไรก็ตาม มาถึงในปีนี้ พศ 2566 ยอดขายของ Vespa เริ่มตกลงเป็นปีแรกกว่า 10%ถ้าปีหน้า Vespa ไม่มีสินค้าใหม่ออกมาต่อสู้กับ Lambretta ในราคาที่สมน้ำสมเนื้อ มีแนวโน้มครับว่า ยอดขายจะปรับลดลงไปอีกอย่างน้อย 10-20%เรื่องราวการปะทะกันระหว่าง 2 แบรนด์ดังจากอิตาลี Vespa กับ Lambretta จะเป็นอย่างไร บอกคุณผู้ชมเลยครับว่า น่าติดตามเป็นอย่างยิ่งครับ
ผ่อนรถมอเตอร์ไซค์กับ Summit Capital Leasing วันนี้ ได้ร่วมปลูกป่าชายเลน คืนอากาศบริสุทธิ์เพื่อโลกที่สวยงามยั่งยืน